จากการที่มีพี่น้องประชาชนส่งข้อมูลเข้ามาให้เราแล้วเรานำเสนอไปเมื่อวานนั่นก็คือการขุดท่อเป็นท่อส่งน้ำในพื้นที่ EEC แล้วก็เกิดปัญหากระทบต่อการใช้ท้องถนนนะฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวท็อปนิวเนี่ยลงพื้นที่ นี่ไปดูฮะการก่อสร้างท่อส่งน้ำเนี่ย มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ไปพบสภาพปัญหาอย่างที่เห็นฮะ มีความล่าช้า สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่จุดนี้อยู่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข3191สี่แยกพวงมาลัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองฮะ และเป็นจุดที่ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยสร้างวางท่อส่งน้ำ นะเป็นเส้นทางในโครงข่ายท่อส่งน้ำในภาคตะวันออกนะ ผู้รับเหมานี่บอกว่าเป็นการรับเหมาช่วง ต่อมาอีกทีนึงนะเพราะว่าโครงการนี้ก็ติดปัญหาล่าช้าก่อนหน้านี้ผู้รับเหมาคนเก่า ทิ้งงานไปนะ ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบเพราะว่าการก่อสร้างเป็นไปด้วยความล่าช้า ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อน น้ำท่วมขังเจิงนอง มีการขุดพื้นผิวถนนกีดขวางทางเข้าออกนะก็ฝากให้ผู้เกี่ยวข้องนี่ไปช่วยเหลือไปดูแลนะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นปัญหาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นมาแล้วมันสะท้อนเรื่องอะไรนะ มันสะท้อนปมที่เราเนี่ยติดตามตรวจสอบก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัท East Water ซึ่งเป็นบริษัทที่รัฐวิสาหกิจเนี่ยถือหุ้นใหญ่นะ เรื่องราวมันเป็นยังไงมันจึงไปโผล่ปัญหาให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเมื่อสักครู่นี้มันมาจากภาพใหญ่ฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือ โครงข่ายท่อน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออก นะ โครงข่ายท่อน้ำเดิมเนี่ยกรมธนารักษ์เป็นผู้ดูแล แล้วหน่วยงานที่เข้ามาจัดการบริหารก็คือ East Water นะ ท่อน้ำที่ East Water สร้างเนี่ยประมาณ1 ใน 4 ของทั้งหมด แต่3 ใน 4 เนี่ยเป็นของธนารักษ์พูดง่ายๆนี่ฮะ นะโครงข่ายทั้งหมดที่ใช้น้ำโดยเฉพาะใน EC นะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นมาทีนี้ นะ East Water บริหารจัดการโครงข่ายท่อน้ำในภาคตะวันออก แต่ ปรากฏว่ามีการเปิดประมูลเพราะจะหมดสัญญา ธนารักษ์ได้รายใหม่ก็คือวงสยามชนะการประมูล เพราะฉะนั้นก็จะเป็นวงสยามเข้าไปบริหารจัดการท่อ แล้วล่าสุด East Water ก็ทยอยส่งมอบโครงข่ายท่อน้ำให้วงสยาม แล้วปรากฏว่า East Water ทำอะไรทีนี้ เร่ง เอาเรื่องนี้มาเร่งลงทุนสร้างโครงข่ายท่อของตัวเอง เพราะว่าจะไปหากินยังไงล่ะทีนี้นะ กู้เงินมาลงทุนท่อทดแทน มีการเร่งรีบรวบรัดซอยงานลดขั้นตอน 4,000 ล้านบาทนะมูลค่าโครงการ วิกฤตของบริษัท แต่เป็นโอกาสของใคร วิกฤตก็คืออ้างว่าต้องส่งท่อคืนให้ธนารักษ์ ต้องเร่งก่อสร้าง 4,000 ล้าน แต่เร่งรีบยุบยับนะ มันเป็นโอกาสของใครกันแน่เพราะเกิดอะไรขึ้น เร่งถึงขนาดไม่มีแบบรายละเอียดแนวท่อใน TOR ตอนจัดจ้างนะ ลดสเปคอุปกรณ์เร่งจ้างงานก่อสร้าง เรื่องความเสี่ยงเรื่องความคุ้มค่ามีการศึกษารัดกุมเพียงพอหรือไม่ ถึงขนาดตอนประมูลเนี่ยตอนจ้างเนี่ยนะไอ้แบบแนวท่อที่ชัดเจนนะ ยังไม่มีรายละเอียดเลย เร่งถึงขนาดนั้น เร่งเพื่ออะไรกันแน่นะดูถัดไปอีกทีนี้ ไอ้ที่บอกว่าแบ่งซอยงานย่อยเดี๋ยวก็เพื่อลดขั้นตอน แล้วก็ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง10 งานที่เห็นอยู่นี้มีการซอยงานใหญ่ๆนะ นี่ตั้งแต่การจัดซื้อท่อน้ำการวางท่อส่งน้ำซอยเป็น8งานย่อย นะการจ้างดันท่อลอด3งานย่อยอยากรู้ชื่อบริษัทที่ได้ไหมทั้งหมดนี้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเปิดเผยเพิ่มเติม แต่เพื่ออะไรเพื่อเร่งรีบรวบรัดในการจ้างให้ได้แล้วจ้างเอกชนเซ็นสัญญา ดูถัดไปอีกทีนี้ นะ มันต่างยังไงกับโครงการที่ผ่านมานะอ้าวเดี๋ยวดูชัดๆฮะ โครงการที่ผ่านมาเนี่ยต้องทำยังไงนะต้องมีจ้างบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบรายละเอียดโครงการแต่อันนี้ไม่มีการจ้างบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการก่อนนะอ้าวแล้วปกติต้องทำยังไงสำรวจออกแบบก่อนประกวดราคาผู้รับจ้างแต่นี่ยังไม่มีแบบ แนวท่อที่ชัดเจนเลยประกวดราคาจ้างก่อนเลยนะ นี่ฮะทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดที่เป็นความพิรุธนะว่าเอ๊ะทำไมจึงต้องเร่งรีบรวบรัดขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แล้วดูถัดไปอีกฮะ เนี่ย การสร้างท่อน้ำปกติต้องยังไงจะไปศึกษาคุณต้องประสานกับธนารักษ์เจ้าของพื้นที่โรงสูบประสานขออนุญาตวางแนวท่อน้ำ บริหารจัดการน้ำร่วมกันในพื้นที่ก็ต้องคุยกับกรมชลนะ แล้วปัญหาเกิดอะไรขึ้น นะ ในพื้นที่ตรงนี้ มีปัญหาเวลาทำจริงทำยังไงทีนี้เมื่อสักครู่นี้ เนี่ยฮะ ทำจริงทำยังไงทีนี้ เนี่ย ศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบความเสี่ยงของการประกวดราคาตามระเบียบแต่ยังไม่มีแบบก่อสร้างรายละเอียดแค่ลากแนวท่อ เร่งในการจัดซื้อจัดจ้างแล้วด้วย นะแล้วดูถัดไปทีนี้ นะ เร่งรัดเกินเบอร์คณะกรรมการลงทุน คณะกรรมการบริษัทผู้บริหารคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงของ East Water ร่วมกันเร่งรัดผลักดันโครงการกว่า 4,000 ล้าน ทำได้จริงหรือเปล่าทีนี้ ผิดระเบียบอะไรบ้างแล้วมันคุ้มจริงหรือเปล่านะสิ่งที่จะตามมาคืออะไรอีกมากมายหลังจากนี้นะยังไม่นับเรื่องเดิมที่เคยเป็นปัญหาอยู่ ซึ่งสุมอยู่เดิม คนที่ควรเข้าไปตรวจสอบนี่คือผู้ถือหุ้นฮะ นะการประปาภูมิภาคก็แน่นอนกระทรวงมหาดไทยควรเร่งเข้าไปตรวจสอบ ไม่ใช่แดนสนธยาไม่ใช่เมืองลับแล เราจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปฮะไอ้ที่มันปูดออกไปน่ะมันเป็นเพียงอาการเหมือนตุ่ม แต่ที่ลึกใต้ผิวหนังไป การเป็นแดนลับแลที่รอการสังคายนาฮะ